นะครับวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนด 5 แนวทาง เพื่อป้องกันการตัดไม้ป่าสาละวินรวมถึงการรักษาพื้นป่าทั้งจังหวัด ส่วนผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในลงพื้นที่ระบุว่าทั้งนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารบก สั่งให้เจ้าหน้าที่เข้มงวดป้องกันรักษาพื้นป่าสาละวินให้ได้ ติดตามกับคุณมนตรีอุดมพงศ์ครับ
ผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งการมาแล้วว่าให้หน่วยในพื้นที่คือกองทัพภาคที่3กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค3ดำเนินการแก้ปัญหาสาวให้ถึงในทุนสาวให้ถึงผู้มีอิทธิพลให้ได้นะครับในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งท่านก็จะลงพื้นที่ในวันที่3พฤษภาท่านก็มีคำสั่งแต่งตั้งทางผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าสาละวิน เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงต่างนี้เริ่มเป็นระบบ
ผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ยืนยันว่าการแก้ปัญหาขบวนการตัดไม้ป่าสาละวิน และป่าอื่นๆในจังหวัดแม่ฮ่องสอนชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น หลังจากนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน รวมถึงผู้บัญชาการทหารบก สั่งให้เดินหน้าเอาผิดขบวนการตัดไม้ป่าสาละวิน ความชัดเจนดังกล่าวเปิดเผยขึ้นพร้อมการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้อำนาจจากผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในระดับจังหวัด หน่วยงานที่เข้าร่วมกำหนดแผนวันนี้ มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 3 มีส่วนราชการจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมทหารราบที่ 7 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ตำรวจภูธรจังหวัด และทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ระหว่างนี้ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 36 สะท้อนปัญหาว่าแม้ทหารจะรับผิดชอบด้านความมั่นคง แต่ได้ร่วมงานกับป่าไม้มาโดยตลอด จนเสบียงและเครื่องมือไม่เพียงพอต่อภารกิจ เนื่องจากมีการลักลอบตัดไม้หลายพื้นที่ และทหารต้องสับเปลี่ยนกำลังตามวงรอบที่กองทัพภาคที่ 3 กำหนดไว้ ส่วนตัวแทนจากสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 แม่ฮ่องสอนบอกว่าการตัดไม้ลุกลามเกินกว่าที่จะทำงานหน่วยเดียวได้
ความจริงปรากฏครับมันมีมากมายเกินกว่าที่เราจะทำเองเพียงลำพัง เรียนตามตรงครับว่าวันนี้หน่วยงานภาครัฐเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งจะทำเองไม่ได้ โดยเฉพาะการเข้าตรวจค้นหมู่บ้านเป้าหมายที่ทำไปแล้วนะครับ ก็ชัดเจนครับตอนนี้รู้ชื่อ รู้นามสกุล รู้ว่าเคยเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตัวแทนจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนยืนยันว่าผู้บังคับการมีคำสั่งให้กองกำกับการสืบสวนหาข้อมูลและขออนุมัติหมายจับทันทีหากมีหลักฐานที่ชัดเจนเชื่อมโยงถึงนายทุนที่อยู่เบื้องหลัง
ถ้ามีข้อมูลในเชิงลึกและมีข้อมูลที่จะสามารถสืบสาวถึงตัวผู้กระทำผิดได้นะครับ ก็ขอให้ นำข้อมูลนะครับ ให้กับพนักงานสอบสวนของสภ.สบเมยนะครับ เพื่อได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับ ขออนุมัติหมายจับ เพื่อจะได้ นะครับระงับยับยั้งในเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการกระทำผิดนะครับในป่าไม้สาละวินแล้วก็
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่านับจากนี้จะใช้อำนาจของผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดทุกเดือนเพื่อแก้ปัญหาการลักลอบตัดไม้ทุกพื้นที่โดยจะเริ่มที่ป่าสาละวินเป็นแห่งแรกและกำหนดแผนปฏิบัติ
ในการประชุมประจำเดือน
5 ขั้นตอนเพื่อแก้ปัญหาโดยเริ่มจากการหยุดยั้งการตัดไม้ป่าสาละวินให้ได้
ต้องหยุดยั้งทั้งนายทุนนะครับผู้ตัด คือชาวบ้านหรือใครก็ตาม เจ้าที่ซึ่งเปิดไฟเขียวร่วมมือด้วย รวมทั้งฝ่าย ต่างประเทศด้วยซึ่งเราจะขอความร่วมมือเขา
ขั้นตอนที่ 2 คือจัดโครงสร้างกำลังหน่วยงานที่รับผิดชอบใหม่ให้มีกำลังและงบประมาณในการปฏิบัติขณะเดียวกันก็เพิ่มความเข้มงวดในตัวเจ้าหน้าที่มากขึ้น
ไม้ไปลงที่เชียงใหม่ชื่อโรงเรื่อยเลย ผมว่าทุกคนทราบนะ มันไปได้ยังไง มันหลิวลีตาข้างหนึ่งหรือหลับตาเลยไปได้ยังไงตรงนี้นะครับอันนั้นเดี๋ยวเราจะมาขันน็อต กันโดยคำสั่งรมนเนี่ยให้ด่านทุกด่านตรงนั้นน่ะได้มีการตรวจตรานะครับมันไปไม่ได้
ขั้นตอนที่ 3 คือจัดหางบประมาณและอุปกรณ์เครื่องมือสนับสนุนเจ้าหน้าที่ซึ่งจะเริ่มจากการเสนอรายละเอียดต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่จะลงพื้นที่ในวันที่ 3 ที่จะถึงนี้ ขั้นตอนที่ 4 คือการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใต้โครงสร้างกำลังใหม่ทุกเดือนเพื่อติดตามความคืบหน้าและเสนอรายงานต่อนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.กรมน.และกระทรวงที่เกี่ยวข้อง และขั้นตอนที่ 5 คือการฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวบ้านให้ดีขึ้นพึ่งพาป่าเพื่ออยู่อาศัยแต่ไม่ตกเป็นเครื่องมือของนายทุน
ถึงขนาดเอาไปค้าขายเป็นล่ำเป็นสัน ต้นละ 5,000 8,000 เนี่ยไม่ว่าไอ้นั้นไม่ได้คงยอมไม่ได้ นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อดำรงชีวิตเขาเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสเขาเพราะว่า เราต้องยึดถือพระดำรัสพระเจ้าอยู่ว่าคนอยู่กับป่าให้ได้แล้วคนจะรักษาป่าถ้าคนก็อยู่กับป่าได้
พ่อเมืองรับผิดชอบฮะ
ผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในระบุว่าจะสนับสนุนเต็มที่เพื่อให้การปราบปรามขบวนการตัดไม้สาละวินได้ผลและเป็นต้นแบบไปยังป่าอื่นๆที่กำลังลุกลามอยู่ในขณะนี้
ยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่ ในเรื่องของปัญหาเจ้าหน้าที่ที่มีปัญหา ท่านผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดไม่สามารถจะแก้ได้ด้วยตัวท่านเองผมก็จะรับปากว่าจะรับปัญหาต่างๆเหล่านี้นำเสนอหน่วยเหนือ
มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน